สวัสดีครับทุกท่าน วิดีโอนี้นำเสนอ ห่วงคล้องยึดนะ สำหรับ การเขาเรียกว่ายึด วัตถุสิ่งของที่เราต้องการที่จะสามารถปรับ ตึงหย่อนได้ แต่พอเราคล้องยึดแล้วเนี่ย มันจะไม่ ไม่รูดพูดง่ายๆเนี่ยลักษณะเนี่ย ถ้าจะให้รูดเราก็มาปรับที่ตัวตัวปมที่เราผูกเนี่ยแบบนี้ แบบนี้ต้องการ ตึงหย่อนเช่นการ คล้อง ยึดที่เรายึดผ้าใบ หรือแม้แต่กางเต็นท์อย่างเงี้ยครับเราก็ใช้เงื่อนนี้ ในการผูกคล้องยึดกับหลักหรือฐานที่เราต้องการที่จะยึด เราสามารถปรับความตึงได้เลย นะครับ ซึ่งวิธีทำ ไปรับชมและศึกษาได้เลยครับ เริ่มต้นจากนะครับการเดินเชือกวิ่งเนี่ยนะครับมา ทับบนเส้นหลักแบบนี้ แล้วพันกับเส้นหลักเข้าไปข้างในของหูของห่วง ทางนี้ พันไปสามรอบนะครับ เราจะเห็นว่าเชือกที่เราพันเนี่ยมีสาม สาม สามเส้นหนึ่ง สอง สาม พอได้อย่างนี้แล้วนะครับเราก็จะ ล็อกปลายเชือกโดยวิ่งมานะครับ มา กลับมาที่เชือกวิ่ง กับที่ตัดกับเชือกหลัก แล้ววิ่งไปข้างล่างเชือกหลัก กลับขึ้นมาแล้ว ล็อกปลายเชือกเข้าไปกับ กับเส้นของห่วง นะเป็นลักษณะนี้นี่คือเส้นห่วง เส้นหูนั่นเอง แล้วก็ดึงจากเข้าที่ จะได้แล้ว ดึงจัดให้แน่น เห็นไหมครับ เงื่อนนี้เป็นเงื่อนที่ ใช้ได้ดีกรณีที่ ใช้ยึดโยงเพื่อปรับความตึงเห็นไหมครับถ้าเราล็อกเข้าที่แล้วเนี่ย แต่ว่าคล้องเนี่ยดึง มันจะไม่รูด เพราะมันล็อก เชือกตัวนี้จะล็อกเอาไว้ ถ้าต้องการที่จะให้รูดเราใช้มือ ปรับเข้าไป เห็นไหมครับ เป็น ห่วงที่เรา ผูกออกมาแล้ว ใช้ได้ สารพัดประโยชน์ นะครับ เป็นการ ตึงควบคุมการตึงหย่อนของเชือก ขอบคุณที่รับชม หากวิดีโอนี้มีประโยชน์ ฝากกดถูกใจกดติดตาม กดแชร์หรือคอมเมนต์มา เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอในครั้งต่อไป สำหรับวิดีโอนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ